ปัญหาผิวลูกน้อยเป็นผด ผื่นคัน แห้ง สากลอก ปัญหาใหญ่ของแม่แม่มือใหม่ทุกคนโฮ้ยน้องมารีเล่นน้ำขนาดนี้เนี่ย สงสัยผิวจะต้องแห้งแล้วก็ลอกแน่ๆเลย มีคนหลังไมค์มาปรึกษาแม่อุ้มเยอะเลยนะคะ ว่าเจ้าตัวน้อยที่บ้านมีอาการผดผื่นขึ้นตามตัวผิวหนังแห้งแล้วก็ลอก จะทำยังไงดีคะ แล้วเขาก็เห็นว่าน้องมาลีนะคะ ผิวเนียนนุ่มดูสุขภาพดีแม่อุ้มใช้อะไร วิธีการดูแลผิวแห้งลอกของลูกนะคะ อันดับที่หนึ่งก็คืองดใช้น้ำอุ่นในการอาบน้ำนะคะ เพราะว่าน้ำอุ่นเนี่ยมันจะทำให้ผิวหนังยิ่งแห้งแล้วก็ลอก ให้ใช้น้ำธรรมดาในการอาบน้ำลูกแทนนะคะ ข้อสอง ถ้าช่วงนั้นเนี่ยผิวน้องแห้งมากๆนะคะ อาจจะงดการใช้สบู่ไปก่อนนะคะ เพราะว่าสบู่เนี่ยมันจะทำให้ผิวยิ่งแห้งมากขึ้น ข้อสามนะคะสำคัญมากๆเลยก็คือการทาครีมบำรุงผิวค่ะ ยิ่งในช่วงสามเดือนแรกนะคะ ผิวของลูกน้อยเนี่ยจะยิ่งบอบบางเป็นพิเศษ เพราะว่าต่อมไขมันและต่อมเหงื่อก็ยังทำงานได้ไม่เต็มที่นะคะ รวมถึงการทำงานของคอลลาเจนแล้วก็อิลาสตินในผิวนะคะ ก็ยังน้อยอยู่ เกราะป้องกันผิวของลูกน้อยนะคะ ก็ยังไม่แข็งแรง มันก็เลยทำให้เกิดผดผื่นคันได้ง่ายแดงได้ง่าย อักเสบได้ง่ายค่ะ ซึ่งในผิวปกตินะคะ ก็จะมีเจ้าตัว Ceramide เป็นส่วนประกอบในชั้นผิว ที่จะเป็นตัวเสริมสร้างเกราะป้องกันของผิวเราให้แข็งแรง และส่วนประกอบของครีมที่เราควรจะหลีกเลี่ยงนะคะ ก็คือน้ำหอมค่ะ เพราะว่าน้ำหอมเนี่ยเป็นตัวกระตุ้นที่ทำให้เกิดผิวแพ้ง่าย และวันนี้ครีมที่แม่อุ้มจะมาแนะนำนะคะ ก็คือตัว Cerave Moisturizing Cream ตัวนี้นะคะก็เหมาะกับผิวแห้งมาก เนื้อครีมเขาเนี่ยมีความเข้มข้นแต่ว่าไม่มัน มีส่วนประกอบหลักก็คือ Ceramide จากพืชธรรมชาติ สาม ชนิดที่จำเป็นต่อผิว มีเทคโนโลยี เอ็ม วี อี ที่จะช่วยล็อกความชุ่มชื้นต่อเนื่อง ยี่สิบสี่ ชั่วโมง มี Hyaluronic acid ให้ความชุ่มชื้น ตัวนี้นะคะสามารถใช้ได้ตั้งแต่แรกเกิด ซึ่งพอลูกโตแล้วนะคะ ก็ใช่ว่าจะผิวไม่แห้งนะ ถ้าวันไหนอุ้มลืมทาครีมน้องมารีนะ บอกเลยว่าผิวก็จะเริ่มมีอาการแห้งแล้วก็มีผดขึ้นเลยค่ะ เพราะฉะนั้นเนี่ยถึงแม้ว่าเขาจะโตมาแล้วอายุแบบขวบกว่าแล้วนะคะ ยังไงเราก็ต้องทาครีมให้เขาเช้าเย็นนะคะ อย่างน้องมารีเนี่ยหลังอาบน้ำทั้งเช้าแล้วก็เย็น อุ้มก็จะทาเป็นครีมตัวนี้ เพื่อที่จะบำรุงผิวของน้องมารีนะคะ ให้มีความเนียนนุ่มชุ่มชื้นอยู่ตลอดเวลา
ทาขาดู รักษาการผดผื่น <laughs> ไหนทาครีมให้แม่หน่อย ทาครีมให้แบบนี้หน่อย โอ้
ฮู
น้ำเข้าปากยัง
นี่เป็นรูป before after ของแขนมารีนะคะ รูป before เนี่ยก็คือเป็นรูปที่เวลาที่ไปแช่น้ำเล่นน้ำแล้วนางชอบเล่นนานๆ ก็จะเห็นได้เลยว่ามันมีความแดงแล้วก็จะมีความคัน แล้วพอเกาเนี่ยมันก็จะยิ่งขึ้นผดขึ้นผื่นนะคะ รูป after นะคะก็เป็นรูปหลังทาครีม Cerave Moisturizing Cream นะคะ พอทาต่อเนื่องเนี่ยอันที่มันคันอันที่มันแดงผดผื่นเนี่ยมันก็จะค่อยๆหายของน้องมารีเนี่ยทาวันสองวันก็เห็นผลแล้วนะคะ อันนี้นะคะเป็นแขนอุ้มนะรูป before คือรูปเล่นสระน้ำที่บ้านนะคะ น้ำในนี้เนี่ยหลังเล่นเสร็จเนี่ยก็มีอาการคันแล้วอุ้มก็เกานะแล้วมันก็เลยแดงแล้วก็มีผื่นขึ้นด้วยนะคะ อุ้มก็เลยทา Cerave Moisturizing Cream ลงไปเหมือนกัน รูป after เนี่ยก็คือผ่านไปแค่ประมาณ สิบ นาทีนะ อาการแดงอาการคันของอุ้มก็คือหายเลยนะคะ ผื่นที่เห็นเป็นแดงๆปื้นๆที่ชี้ไว้นะ ก็คือยุบเลยนะคะ ตัวเนี้ยเห็นผลไวมากใช้ถูกกับผิวอุ้มมากๆเลยค่ะ เดี๋ยวเปิดเนื้อครีมให้ดูนะคะ ตัวนี้เนี่ยกระปุกใหญ่มาก สี่ร้อยห้าสิบสี่ กรัม ดูดิมหึมามากเลยนะคะ เหมาะกับการใช้ทั้งครอบครัว อันนี้นะคะ เนื้อครีมของเขาก็จะเป็นเนื้อครีมสีขาวไม่มีกลิ่น ปราศจากน้ำหอมนะ ตัวนี้นะคะ แม่อุ้มยกให้เป็นครีมสามัญประจำบ้านเราเลยค่ะ บอกเลยนะว่าต้องมีติดบ้านนะ ก็สำหรับบ้านไหนนะคะ ที่มีผิวแห้งนะคะ อย่าลืมไปลองเจ้าตัวนี้นะคะ Cerave Moisturizing Cream หาซื้อได้ง่ายมากเลยค่ะ ไม่ว่าจะเป็น Watsons Boots EVEANDBOY Beautrium ร้านขายยา แล้วก็โรงพยาบาลชั้นนำทั่วไปนะคะ ส่วนทางออนไลน์ซื้อได้ที่ทั้ง Shopee แล้วก็ Lazada เลยค่ะ